ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Sky Children of the Light วันนี้ก็อยู่กันกับ BerBilly คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือ ฉันกลับมาแล้วจ้า <laughs> หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ ตอนนี้ก็คือฟื้นคืนชีพ แล้วก็ comeback ด้วยการ ทำคลิป Travel Spirit ช้าที่สุดใน 3 โลกมาฝากทุกคนนั่นเองนะคะ อันนี้จริงก็คือต้องขออภัยด้วยนะ เพราะแบบว่าหาเวลาว่างไม่ค่อยจะได้เลยนะคะ ก็เพิ่งจะได้หยุดวันเสาร์นี้ แล้วก็ได้ทำงาน เอ้ย ได้ทำงานอะได้มาอัพคลิปนะคะ โอเค ก็สำหรับ Travel Spirit ในวันนี้นะคะ ก็คือพี่กระต่ายแดงนะคะ จาก Season of Dreams นั่นเอง บอกเลยว่าชุด ผ้าคลุมหน้ากากสวยมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้แลกเนี่ย เดี๋ยวเราไปแลกพร้อมกันเลยนะคะ โอเค เอาล่ะสำหรับพี่กระต่ายแดงนะคะ จะอยู่แค่ 3 วันเท่านั้น คือวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ก็จะกลับบ้านนั่นเอง สำหรับใครที่มีเทียนเพียงพอนะคะ ก็สามารถแลกของตามชาร์ตนี้ได้เลยนะ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนะ สำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มแบบเรานะ <laughs> บอกเลยว่าร้องไห้ ตอนนี้เหลือแค่เทียนเดียวเท่านั้น รู้สึกแบบเศร้า แต่ว่าของสวยงามนะคะ ก็ ยอมแลกเพื่อสิ่งนี้ <laughs> สวีดัสสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงไปเก็บสปิริตกันเถอะก่อนที่เราจะไปแลกของกับเขานะ เราก็ต้องไปทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณของสปิริตแต่ละตัวก่อนนะคะ ซึ่งสปิริตพี่กระต่ายเนี่ยก็จะอยู่ในประตูด่านที่ 4 นั่นเองนะคะ นี่สีชมพูอันนี้เลยนะจ๊ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เรา หมุนกล้องมาทางขวามือ จากนั้นก็เข้าไปในถ้ำหิมะอันนี้ โอเค จุดไฟเข้าไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ตรงไปยังหมู่บ้าน Village of Dreams ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งก็เป็นแมปที่เราชอบมากที่สุดนะคะในเกม Sky แบบว่าอยากไปเห็นหิมะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ แต่ก็ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า โอเค แล้วก็สไลด์มาทางด้าน ตรงกลางหมู่บ้านตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เข้าไปตรงซอก ตึกตรงนี้ <laughs> ด้านหลังตึกตรงนี้นะ แล้วก็จะเจอกับเขานั่นเองนะคะ พี่กระต่ายของเรา ในที่สุดก็มาสักทีนะคะ หลังจากที่รอมาเนิ่นนานนะ ก็ขอจุดไฟเลยละกัน เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าคุ้มมากๆอะทุกคนแบบ จัดเต็มทั้งชุดทั้งปีกนะ สำหรับพี่กระต่ายนะคะ ก็เป็นบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง เป็นแบบเคอรี่ประจำหมู่บ้านนะ กำลังเดินทางไปส่งของเลย ก็เหมือนกับในทุกๆวันที่ฉันต้องเดินทางไปส่งของให้กับคนในหมู่บ้าน เอ๊ะ แต่ว่า ดูเหมือนฉันจะเจอกับอะไรบางอย่าง โอ้ นั่นก็คือพี่บิ๊กฟุตนั่นเอง ดูท่าทางเขามีพิรุษนะ ทำตัวลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้ ทำไมนายคนนั้นดูแปลกๆ ดูมีพิรุษ ดูน่าสงสัย <laughs> ถึงกับแบบว่า ต้องวางของเอาไว้ตรงนี้เลยอะ ไม่ได้การแล้วล่ะสิ เลือดโคนันมันเข้าสิง เราจะต้องไปตามสืบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอา <laughs> มีตัวละครเพิ่มเข้ามา อ้าว นายทำอะไรน่ะ เบาๆสิ เงียบๆหน่อย โอ้ มีตัวละครเพิ่มเข้ามานะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ <laughs> เอาเป็นว่า คือมีการแบบว่าร่วมมือกันของสองคนนี้ กำลังแอบเลย แอบตามไป กำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ โอ้โห แล้วดูเหมือนแบบ เดินทางขึ้นเขาลมก็แรงมาก แต่ว่าความอยากรู้นี่มันไม่เข้าใครออกใครนะ ทำให้เราต้องสู้ไป โอเค เกิดอะไรขึ้น เอ้ย <laughs> มีการแบบจ๊ะเอ๋กันอะแบบว่า ต่างคนต่างตกใจกันนะ <laughs> แบบ พวกนายมาทำอะไรกันเนี่ย โอเค แล้วเรื่องก็จบลงตรงนี้นั่นเองนะ อย่างฮา โอเค จุดได้หรือยัง ก็เป็นเรื่องราวของพี่กระต่ายนะคะ ที่ อยากรู้อยากเห็นนะคะ <laughs> ว่าแบบ เขาไปทำอะไรที่ไหน แล้วก็ติดตามเขาไปนะคะ อ้าวว่าไงพวกนาย อุ้ย เขินเลย น่าอายจริงๆ ประมาณแบบหน้าแตกอะไรอย่างงี้นะ แบบเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแบบว่าผิดนะคะ แบบว่าก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างงี้นะ โอเค ก็สำหรับ Travel Spirit นะคะ พี่กระต่ายนะคะ ก็มีทั้ง ชุดปีกนะคะ แล้วก็หน้ากากสุดเท่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปแลกเก็บสะสมเอาไว้ด้วยนะคะ พี่เขาจะอยู่ถึงวันจันทร์นี้เท่านั้นนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ใน Travel ตัวถัดไปจะเป็นตัวไหนก็อย่าลืมติดตามชมกับช่อง BerBilly ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน